สวัสดีค่ะ ก็ขอต้อนรับเข้าสู่ช่องหมอฟ้ายิปซีทาโร่นะคะ คลิปนี้จะเป็นการอ่านดวงประจำวันนะคะ คำพยากรณ์ดวงประจำวันเป็นการอ่านแบบโดยรวมโดยกว้างนะคะ เราไม่ได้เจาะจงว่าจะต้องเป็นดวงของบุคคลใดบุคคลหนึ่งนะคะสำหรับใครที่เข้ามารับชมรับฟังก็ควรใช้วิจารณญาณในการรับชมรับฟังกันด้วยก็แล้วกันนะคะ เรียกว่าดูไว้เพื่อเป็นแนวทางนะคะ ในการใช้ชีวิตเพิ่มข้อคิดให้กับตนเองนะคะสำหรับใครที่สนใจดูดวงส่วนตัวนะคะ หมอฟ้าก็รับพยากรณ์ดูดวงส่วนตัวนะคะ มีค่าครูนะคะ ไอ ดี ไลน์ขึ้นหน้าจอชัดเจนแล้วนะคะสำหรับใครที่เข้ามาแล้วนะคะ หมอฟ้าก็ <coughs> ฝากกด subscribe กดติดตามกดกระดิ่งกันด้วยนะคะ เพื่อที่จะได้ไม่พลาดนะคะ ทุกๆคลิปที่หมอฟ้ามาอัปเดตลงนั่นเองนะคะสำหรับใครที่เข้ามาแล้วนะ ตั้งจิตอธิษฐานกันได้เลยนะคะ ขอให้ไพ่ยิปซีนี้นะคะ จงบอกกล่าวสถานการณ์โดยรวมของคนที่เกิดทั้งเจ็ดวันนะคะ ประจำวันพุธที่ ยี่สิบเก้า ธันวาคม พศสองพันห้าร้อยหกสิบสี่ นี้ได้อย่างถูกต้องแม่นยำและชัดเจนนะคะ อ่ามาเริ่มต้นไปพร้อมๆกันเลยนะคะ ตั้งแต่คนวันอาทิตย์นะคะ มาดูนะคะ คนวันอาทิตย์ได้ไพ่อะไรกันบ้าง สิบดาบเลยนะ คนวันอาทิตย์นะคะ อึดอัดใจทุกข์ใจกังวลใจมืดแปดด้านปัญหาสิ่งต่างๆนะคะ สิบดาบคนวันอาทิตย์ต้องดูแลสุขภาพด้วยนะ จะเกี่ยวข้องกับปวดหลังปวดกระดูกสันหลังนะคะ อาจจะมีเหตุให้ต้องเลือดตกยางออกนะคะนะ หรือว่าใครบางคนอาจจะเกี่ยวข้องในเรื่องของการผ่าตัดนะคะ บางคนมีปัญหาในเรื่องของท้องลำไส้นะคะนะ เพราะฉะนั้นสิบดาบนะคะ เรียกว่าดูแลสุขภาพกันนิดนึงนะคะ สิบดาบเจ็ดดาบนะคะนะ เรียกว่าอาจจะมีเหตุให้ต้องเดินทางแบบกระทันหันแบบเร่งรีบแข่งขันกับเวลานะคะเดินทางไปเยี่ยมคนป่วยคนไม่สบาย เดินทางไปงานอวมงคลนะคะ รวมถึงเจ็ดดาบสิบดาบระมัดระวังในเรื่องของการถูกโกง ถูกหักหลัง ถูกแทงข้างหลัง ถูกให้ร้าย ถูกใส่ร้ายด้วยนะคะนะ อาจจะมีในเรื่องของการวิ่งเต้นการเดินเรื่องเอกสารสิ่งต่างๆเกิดขึ้นด้วยนะคะนะ เพราะฉะนั้นคนวันอาทิตย์วันนี้นะคะ การงานต้องรอบคอบในเรื่องของตัวเลขเอกสารนะคะนะ เรียกว่า ดูให้ดีนะคะ จะได้ไม่เกิดการงานเข้างานมีปัญหานะคะ หรือใครบางคนอาจจะต้องนำงานเก่าขึ้นมาเคลียร์ขึ้นมาสะสางนะคะนะ เรียกว่าต้องแก้ไขงานต้องซ่อมงานใหม่อะไรพวกนี้นะคะนะ ยังไงก็รอบคอบนิดหนึ่งนะคะส่วนในเรื่องของการเงินนะคะ ใครที่รอเงินก้อนใหญ่อยู่นะคะ หนึ่งเหรียญขึ้นมานะ มีดวงของการได้รับทรัพย์รับโชครับเงินก้อนใหญ่ จะได้รับข่าวดีในเรื่องของการเงินนะคะ ใครที่ชอบในเรื่องของการเสี่ยงโชคนะคะ โชคลาภลอยก็มีเข้ามานะ แต่คนวันอาทิตย์การเงินนี้ค่อนข้างจะอิลุงตุงนางนะคะ เจ็ดดาบสิบดาบเนาะ หนี้สินเก่าๆต้องเคลียร์ต้องสะสางหนี้อาจจะมีในเรื่องของหนี้ในระบบหนี้นอกระบบนะคะ บางคนอาจจะมีในเรื่องของการถูกเรียกว่าถูกติดตามทวงหนี้ทวงสินนะ เกิดขึ้นด้วยนะคะ ส่วนในเรื่องของความรักนะคะนะ คนที่มีคู่มีครอบครัวแล้วนะ ใครที่มีกิ๊กมีคนแอบคุยอยู่ระมัดระวังคู่รักคู่ครองจะจับได้นะคะ อ๋อ เรียกว่าใครที่มีปัญหากันเนาะ อาจจะยังคาราคาซังอยู่ด้วยนะคะ ส่วนคนโสดนะคะ ช่วงนี้อาจจะยังต้องโสดยาวๆไปก่อนนะ คนโสดนี้ถ้ามีเจ็ดดาบนี่ดูเหมือนจะมีคนแอบคุยเหมือนกันนะคะนะ เรียกว่าอาจจะสถานะไม่ชัดเจนนะคะ สุขภาพหมอฟ้าบอกไปแล้วนะคะ รวมถึงชาววันอาทิตย์ใครที่เคยเกี่ยวข้องในเรื่องของการทำแท้งนะคะ จะด้วยตัวเราเป็นผู้กระทำเองหรือว่าไปมีส่วนรู้เห็นนะคะ ให้หมั่นทำบุญให้กับน้องเขาอยู่บ่อยๆนะคะ ไพ่ Hermit ขึ้นมานะคะ เรียกว่าคนวันอาทิตย์นะ มีช่องทางมีลู่ทางมีสิ่งดีๆเกิดขึ้นนะคะนะ ผู้ใหญ่นะคะ หัวหน้างานผู้บังคับบัญชายังมีความเมตตาเอ็นดูอยู่นะคะ รวมถึงไพ่ Hermit เนี่ยบ่งบอกว่าสิ่งศักดิ์สิทธิ์คุ้มครองด้วยนะ ชาววันอาทิตย์นะคะนะเรียกว่าเป็นคนที่มีเซนส์มีลางสังหรณ์ที่แม่นยำนะคะ สัมผัสไวนะคะนะคาดเดาเหตุการณ์ล่วงหน้าได้เก่งนะคะ หรือบางคนอาจจะมีในเรื่องของการเป็นที่ปรึกษาให้กับบุคคลอื่นก็ได้ด้วยเช่นกันนะคะ บางคนอาจจะมีอาชีพเป็นหมอแพทย์พยาบาลนะคะนะเอ่ออาจจะมีในเรื่องของงานวิจัยนะคะเออบางคนเป็นหมอดูก็ได้ด้วยนะคะนะไพ่ Hermit ขึ้นมานะคะ เรียกว่าไม่ว่ามีปัญหามีอุปสรรคอะไรเข้ามานะคะ ให้ตั้งสติให้ใจเย็นนะคะนะจะมีทางออกที่ดีแน่นอนค่ะ หรือใครบางคนนะอาจจะมีเหตุให้ต้องไปพบแพทย์พบหมอนะคะนะตรวจสุขภาพคนวันอาทิตย์หมอฟ้าแนะนำว่าให้ไปบริจาคโลหิตนะคะเออจะเป็นการแก้เคล็ดเสริมดวงให้กับตัวเองนะคะใครที่ชอบเสี่ยงโชคนะคะตัวเลขจากหน้าไพ่นะมีเลขศูนย์มีเลขเจ็ดมีเลขศูนย์มีเลขเก้านะคะสำหรับชาววันอาทิตย์นะคะ ต่อไปนะคะมาดูคนวันจันทร์กันบ้างนะคะ มาดูนะคะคนวันจันทร์ได้ไพ่อะไรกันบ้างคนวันจันทร์หกไม้เท้านะหกไม้เท้านี่เรียกว่าการงานไปได้เรื่อยๆนะคะนะวันนี้หน้าที่การงานเป็นไปในทิศทางที่ดีจะได้รับข่าวดีนะคะนะบางคนมีดวงของการเดินทางไปในสถานที่หน่วยงานราชการนะคะบางคนรอในเรื่องของการงานอยู่หรือใครบางคนอาจจะรอคอยในเรื่องของการเลื่อนขั้นเลื่อนตำแหน่งอยู่ก็ได้ด้วยเช่นกันนะคะ The Empress นะคะนะเรียกว่าดวงมักจะมีคนอุปถัมภ์นะคะเรียกว่าดวงนารีอุปถัมภ์ก็ได้นะหรือว่าถ้าเป็นคุณผู้หญิงนี่เรียกว่าเป็นคนใจดีมีน้ำใจชอบช่วยเหลือคนอื่นนะคะมักจะเป็นที่ปรึกษาที่ดีให้กับบุคคลอื่นนะคะ The Empress นะคะนะเรียกว่าการงานเนี่ยมีความประสบผลสำเร็จดีนะคะใครที่ทำไร่ทำสวนเนาะก็เรียกว่ามีผลผลิตที่ดีเกิดขึ้นด้วยนะคะ Wheel of Fortune นะคะจะเกี่ยวข้องกับอสังหาบ้านที่ดินที่อยู่ที่อาศัยนะคะการซื้อขายอาจจะเกิดขึ้นนะคะหรือ Wheel of Fortune มันเป็นกงล้อสมบัตินะกงล้อของความดวงดีของความโชคดีนะคะนะเรียกว่ากำลังจะมีสิ่งดีๆเกิดขึ้นกำลังที่จะได้รับข่าวดีนะคะหรือใครที่กำลังรอคอยในเรื่องของการเรียนการสอบแข่งขันนะคะก็เรียกว่าขอให้มีความมุ่งมั่นตั้งใจนะคะมีโอกาสที่จะประสบผลสำเร็จนะคะบางคนมีดวงของการได้เลื่อนขั้นเลื่อนตำแหน่งนะคะมีความรับผิดชอบที่เยอะขึ้นที่มากขึ้นนะคะ เรียกว่าใครที่แบบเหนื่อยกับปัญหาหลายสิ่งหลายอย่างมานะเดี๋ยวสถานการณ์สิ่งต่างๆมันจะค่อยๆคลี่คลายไปในทิศทางที่ดีจะดีขึ้นนะคะส่วนในเรื่องของการเงินนะคะหมอฟ้ามองว่าคนวันจันทร์นะการเงินไม่ติดขัดนะคะมีรายได้ที่ดีเกิดขึ้นใครที่ชอบในเรื่องของการเสี่ยงโชคนะคะตัวเลขจากอายุคุณแม่ตัวเลขจากบ้านเลขที่นะคะใครที่รอโชคก้อนใหญ่อยู่จะมีเข้ามาด้วยนะบางคนอาจจะมีในเรื่องของการซื้อขายที่ดินเกิดขึ้นนะคะนะได้ซื้อที่ดินใหม่นะคะนะ ในช่วงนี้หรือบางคนอาจจะแบบกำลังมองนะคะนะ ในเรื่องของการที่แบบอยากจะลงทุนนะคะนะมองร้านค้ามองโง่เฮงอะไรพวกนี้เอาไว้นะคะถ้าในเรื่องของความรักนะคะคนที่มีคู่มีครอบครัวมีดวงของการตั้งครรภ์การให้กำเนิดนะคะการได้รับข่าวดีนะคะความรักช่วงนี้เรียกว่าแฮปปี้สุขสันต์ดีนะคะนะใครที่มีปัญหากันไม่เข้าใจกันมีโอกาสที่จะกลับมาคืนดีกันนะคะส่วนคนโสดนะคะนะคนโสดช่วงนี้เรียกว่ามีดวงของการได้พบรักด้วยนะคะพบรักพบคนถูกใจสุขภาพคนวันจันทร์นะคะระมัดระวังในเรื่องของโรคอ้วนน้ำหนักตัวขึ้นนะคะคนวันจันทร์กินเก่งทานเก่งนะเพราะฉะนั้นดูแลในเรื่องของเอ่อการลดน้ำหนักนิดนึงนะคะยิ่งกินยิ่งอ้วนนะคนวันจันทร์ <coughs> สเตนนะคะนะเรียกว่าบางคนก็กินแล้วอ้วนแต่บางคนออกกำลังกายมากจนเกินไปนะระมัดระวังในเรื่องของปัญหาสุขภาพเนาะเรียกว่าอาจจะมีก็ได้เนาะอะไรที่มันแบบมากจนเกินไปหรือน้อยจนเกินไปมันก็ไม่ดีเอาแต่สายกลางนะคะสเตนนี่เรียกว่าคนวันจันทร์นะวันนี้นะคะแบกรับภาระปัญหาสิ่งต่างๆนะไม่ว่าหน้าที่การงานหรือว่าอะไรจะมีปัญหาเข้ามานะคะไม่เกินความรู้ความสามารถของชาววันจันทร์นะคะเรียกว่าคนวันจันทร์เป็นคนที่เก่งแกร่งเข้มแข็งนะคะนะดูเหมือนจะแบบอ่อนปวกเปียกนะแต่ภายในใจนี้เรียกว่าเข้มแข็งนะคะนะสเตนเรียกว่าควบคุม control ดูแลสิ่งต่างๆได้นะคะส่วนใครที่ชอบในเรื่องของการเสี่ยงโชคตัวเลขจากหน้าไพ่มีเลขหกมีเลขสามมีเลขศูนย์มีเลขแปดนะคะสำหรับชาววันจันทร์นะคะต่อไปนะคะมาดูคนวันอังคารกันบ้างนะคะคนวันอังคารนะคะคิงเหรียญเลยนะวันนี้ได้รับทรัพย์รับโชคได้รับข่าวดีนะคะนะหรือคิงเหรียญบางคนติดต่อแบงก์ติดต่อธนาคารนะคะนะเรียกว่าจะมีเงินก้อนใหญ่เข้ามาจะมีรายได้ที่ดีเกิดขึ้นนะคะ Tower นะคะบางคนการเงินช่วงนี้อาจจะหมดไปกับการซ่อมแซมที่อยู่ที่อาศัยต่อเติมกิจการร้านค้านะคะนะทำบ้านซ่อมบ้านนะคะนะบางคนอาจจะมีในเรื่องของการขายประกันนะคะนะเงินประกันนะคะนะในช่วงนี้นะคะ Tower ขึ้นมาเนาะอาไพ่พระสังฆราชนะคะนะก็เรียกว่ามีดวงนะคะนะมีโอกาสที่จะได้รับมอบหมายงานหน้าที่สำคัญสำคัญได้รับงานโครงการใหญ่ๆได้รับความไว้วางใจจากผู้หลักผู้ใหญ่นะคะมีโอกาสที่จะได้เรียนรู้สิ่งต่างๆเพิ่มเติมนะคะหาความรู้ให้กับตัวเองนะคะนะแต่ Tower นะคะไม่ว่าจะทำอะไรก็ต้องรอบคอบนิดนึงนะวันนี้ถ้ามีในเรื่องของการเซ็นเอกสารการเซ็นสัญญาการค้ำประกันอะไรเกิดขึ้นนะคะอ่านให้ดีดูให้รอบคอบก่อนนะคะอย่าเพิ่งตัดสินใจอะไรโดยพละการนะคะรวมถึงนะคะเครื่องมือสื่อสารเครื่องใช้สำนักงานอาจจะมีเหตุให้ต้องพังให้ต้องซ่อมให้ต้องเสียเงินไอ้ขอโทษนะมีเหตุให้ต้องพังให้ต้องซ่อมทำให้งานของตัวเรานะคะอาจจะล่าช้านะคะนะล่าช้าออกไปนั่นเองนะคะขอโทษทีนะคะส่วนการเงินนะคะ Tower เนี่ยมันจะมีเรื่องให้ต้องเสียเงินทั้งนั้นเลยนะเออไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของการซ่อมแซมบ้านนะคะนะหรือว่าค่าใช้จ่ายปัญหาจุกจิกสิ่งต่างๆบางครั้งค่าใช้จ่ายบางอย่างนะคะเราไม่ได้คาดคิดว่าจะต้องเสียมันก็มีเหตุให้ต้องเสียนะ หรือใครบางคนช่วงนี้อาจจะหมดไปกับหนังสือหนังหาตำรับตำรานะคะนะวิชาความรู้ให้กับตัวเองนั่นเองนะคะแต่การเงินหมอฟ้ามองว่าเอาตัวรอดได้นะคะอาจจะมีในเรื่องของทุกขลาภเข้ามาเนาะมีเงินก้อนใหญ่ก็อาจจะหมดไปก้อนใหญ่นะคะส่วนในเรื่องของความรักนะคะใครที่มีปัญหากันไม่เข้าใจกันมีโอกาสที่จะกลับมาคืนดีกันอภัยให้กันนะคะ ส่วนคนโสดนะคะช่วงนี้หมอฟ้ามองว่าอืมน่าจะโสดยาวๆไปนะ นะเรียกว่าถ้าคนวันอังคารถ้าโสดในช่วงนี้ยังต้องโสดอยู่อยู่ก่อนนะคะนะหรืออาจจะแอบแบบแอบชอบแอบมองใครแต่ไม่กล้าบอกเขานะไม่กล้าจีบนะคะได้แต่มองนะคะสุขภาพนะคะของคนวันอังคารจะเกี่ยวข้องกับท้องลำไส้นะคะการกินการทานท้องร่วงท้องเสียท้องอืดท้องเฟ้อกินทานอาหารไม่ย่อยนะบางคนอาจจะมีในเรื่องของการเป็นเอ่อเรียกว่าเป็นแผลผุพองนะคะนะน้ำเหลืองไม่ดีนะคะนะเอ่อหรือบางคนอาจจะมีปัญหาในเรื่องของแผลร้อนในด้วยนะคะวันนี้ทานน้ำเยอะๆนะคะคนวันอังคารนะคะแล้วก็ระมัดระวังในเรื่องของอุบัติเหตุฟืนไฟภายในบ้านก็ต้องระมัดระวังด้วยนะ บทสรุปของไพ่นะคะ Chariot นะเรียกว่าต้องบุกต้องลุยต้องสู้แล้วจะประสบผลสำเร็จนะคะนะเรียกว่าชีวิตนี้ไม่ได้ได้อะไรมาง่ายๆเหมือนกันนะคะการงานวันนี้ไม่ได้ราบรื่นเลยนะคะนะเพราะฉะนั้นไม่ว่าจะทำอะไรเหมือนที่หมอฟ้าบอกนะต้องใจเย็นต้องรอบคอบมองหาที่ปรึกษามองหาคนพูดคนคุยมองหาคนช่วยเหลือนะคะนะเอ่ออย่าตัดสินใจอะไรโดยพลการนะคะนะเรียกว่าต้องต้องทำให้เต็มที่กับมันนะคะนะ คนวันอังคารหมอฟ้าแนะนำให้เติมน้ำมันตะเกียงนะคะนะเอ่อเติมน้ำมันตะเกียงนะคะนะหรือเช้ามาใส่บาตรทำบุญกรวดน้ำให้ศัตรูหมู่มารเจ้ากรรมนายเวรทั้งหลายนะคะเรียกว่าเป็นการแก้เคล็ดเสริมดวงให้กับตัวเองบางคนนะคะวันนี้มีดวงของการได้เดินทางไปพบผู้หลักผู้ใหญ่เดินทางไปไหว้พระไปขอพรจากสิ่งศักดิ์สิทธิ์เดินทางไปในสถานที่หน่วยงานราชการนะคะหรืออาจจะมีในเรื่องของการเรียนรู้นะคะภาษา สิ่งต่างๆเกิดขึ้นนั่นเองนะคะถ้าเป็นตัวเลขจากหน้าไพ่นะคะมีเลขศูนย์มีเลขหกมีเลขห้าและเลขเจ็ดนะคะสำหรับคนวันอังคารนะคะ ต่อไปมาดูคนวันพุธกันบ้างนะคะ มาดูนะคนวันพุธได้ไพ่อะไรกันบ้างคนวันพุธห้าดาบเลยนะคะนะห้าดาบนี่ระมัดระวังในเรื่องของอารมณ์นิดนึงนะอาจจะมีปัญหากันมีข้อขัดแย้งมีเรื่องไม่เข้าใจกันนะคะรวมถึงห้าดาบเนี่ยมักจะมีปัญหากับคนที่เขามียศมีตำแหน่งมีอำนาจนะคะนะหรือว่ามีปัญหากับผู้หลักผู้ใหญ่ก็ได้ด้วยนะคะนะห้าไม้เท้านะคะเรียกว่าการทำงานเป็นกลุ่มเป็นทีมทัศนคติความคิดเห็นนะคะอาจจะแบบไม่เข้าใจกันนะคะเกิดปัญหายุ่งยากใจเกิดขึ้นนะคะทำให้คนวันพุธอาจจะรู้สึกว่าท้อแท้เหนื่อยเหลือเกินกับปัญหาในช่วงนี้นะรวมถึงห้าไม้เท้ามันจะเป็นในลักษณะของการเกี่ยงงานกันการโยนงานกันความไม่รับผิดชอบนะคะนะเกิดขึ้นนะคะ ยังไงก็ค่อยๆพูดค่อยๆเคลียร์นะคะ หน้าที่การงานเรียกว่ายังต้องพึ่งพาอาศัยกันอยู่นะ น้ำพึ่งเรือเสือพึ่งป่านะคะนะ เพราะฉะนั้นต้องถ้อยทีถ้อยอาศัยกันนะคะ หนักนิดเบาหน่อยก็ต้องรู้จักที่จะอภัยให้กับเพื่อนร่วมงานด้วยนะคะส่วนในเรื่องของการเงินนะคะ คนวันพุธหกเหรียญ หกเหรียญนี้เงินหมุนนะ ได้มาก็จ่ายไปนะคะ หรือตัวเราอาจจะมีเหตุให้ต้องไปหยิบไปยืมเงินของบุคคลอื่นนะคะ หรือว่าคนอื่นอาจจะมาหยิบยืมเงินของตัวเราก็ได้ด้วยเช่นกันนะคะ รวมถึงนะคะ ชาววันพุธห้าดาบเนี่ยหนี้สินอีลุงตุงนางเหมือนกันนะ เรียกว่าไม่ว่าจะเป็นจากหนี้ระบบหนี้นอกระบบนะคะนะ บางคนอาจจะมีในเรื่องของการถูกติดตามทวงหนี้ทวงสินอยู่ก็ได้นะ แต่การเงินในวันนี้หมอฟ้ามองว่ายังเอาตัวรอดได้อยู่นะคะ ส่วนในเรื่องของความรักนะ คนวันพุธ ความรักนี่เรียกว่าอึดอัดใจเหลือเกินนะ รักไปช้ำไปรักไปเหนื่อยไปนะคะนะ เอ่อ ดีกัน ดีกันวันสองวันตีกันอะไรพวกนี้นะคะนะ เรียกว่าปัญหาจุกจิกหัวใจเนาะ ใครที่มีปัญหากันอยู่ก็เรียกว่ายังคาราคาซังนะคะ ส่วนคนโสดนะคะ คนโสดช่วงนี้ดูเหมือนจะโสดๆยาวๆไปก่อนนะ ไม่กล้าที่จะเปิดใจให้ใครนะคะ กลัวผิดหวังกลัวเสียใจกลัวอกหักกลัวปัญหายุ่งวุ่นวายจะตามมานั่นเองนะคะสุขภาพคนวันพุธนะจะเกี่ยวข้องกับการเจ็บตามเนื้อตามตัวนะคะ การปวดเมื่อยกล้ามเนื้อนะคะ บทสรุปของไพ่นะ บทสรุปของไพ่นะคะ แปดไม้เท้า แปดไม้เท้าการงานวันนี้นะคะ เรียกว่าค่อนข้างจะยุ่งวุ่นวายเลยทีเดียวนะคะ เพราะฉะนั้นคนวันพุธนะคะ จัดการวางแผนในเรื่องของการงานให้ดีนะคะ จัดระเบียบขั้นตอนและเรียงลำดับความสำคัญนะคะ ของแต่ละชิ้นงานให้ดีนะคะ จะได้ไม่เกิดความยุ่งวุ่นวายเกิดขึ้นนะคะนะ อ่ะส่วนใครที่ชอบเสี่ยงโชคนะ ถามว่าโชคลาภมีไหมหกเหรียญนะมันพอมีดะพอได้ค่าขนมนะ แต่ส่วนใหญ่จะมีโชคกับงานมากกว่านะคะ ถ้าเป็นตัวเลขจากหน้าไพ่มีเลขห้ามีเลขห้ามีเลขหกนะคะ แล้วก็เลขแปดนะคะสำหรับชาววันพุธนะคะ ชาววันพุธหมอฟ้าแนะนำว่าให้ทำบุญก่อนนะ เช้ามาใส่บาตรทำบุญนะคะ เรียกว่าจะเป็นการแก้เคล็ดเสริมดวงให้กับตัวเองนะคะ ต่อไปนะคะ มาดูคนวันพฤหัสกันบ้างนะจ๊ะ มาดูนะคะ คนวันพฤหัส ราชินีไม้เท้าเลยโดดเด่นในเรื่องของการงานนะคะ การพูดคุยการติดต่อการเจรจานะคะนะ ราชินีไม้เท้านี่เรียกว่าเอ่อการงานนี่เป็นคนขยันนะ เรียกว่าอยู่กับที่อยู่นิ่งอยู่เฉยไม่ได้นะคะ ราชินีถ้วยนะคะนะ เรียกว่าการงานเป็นไปในทิศทางที่ดีนะ แต่ใครบางคนก็อาจจะแบบเป็นแม่บ้านแม่ศรีเรือนนะคะนะ หรือทำงานเกี่ยวข้องกับแบบเอ่องานทำความสะอาดแบบนี้ก็ได้นะ The Fool นะคะนะ The Fool ก็เรียกว่ามีดวงของการเดินทางไปในสถานที่ไกลน้ำใกล้ทะเลนะคะ การงานวันนี้ดูเหมือนจะชิลๆนะ คนวันพฤหัสนะคะนะ เรียกว่าบางคนเดินทางไปทำงานด้วย พักผ่อนไปในตัวด้วยนะคะนะ เรียกว่าการงานวันนี้ราบรื่นดีนะ ไม่มีปัญหาไม่มีอุปสรรคนะคะ อาจจะมีบางจุกจิกหัวใจนิดๆหน่อยๆเท่านั้นเองนะคะส่วนในเรื่องของการเงินนะคะ คนวันพฤหัสหาเงินเก่งแต่ก็ใช้เก่งนะ บางคนการเงินอาจจะแบบมีมีแผนต้องใช้เงินแล้วนะ ว่าฉันจะไปเที่ยวทะเล ฉันจะไปพักผ่อน ฉันจะไปตากอากาศนะคะ เพราะฉะนั้นยังไงก็ระมัดระวังในเรื่องของการเงินนิดนึงนะคะ ส่วนในเรื่องของความรักนะคะ ความรักราชินีถ้วย หมอฟ้ามองว่าคนวันพฤหัสได้คู่รักได้คู่ครองที่ดีนะ เรียกว่าได้คุณพ่อบ้านได้คุณแม่บ้านที่ดีเอาใจใส่ดูแลกันดีนะคะนะ ความรักเรียกว่าเอ่อ happy ดีนะนะ ส่วนคนโสดนะคะ คนโสดอาจจะยังโสดยาวๆไปก่อนนะ ยังรักสนุกยังรักอิสระนะคะ ยังหว่านเสน่ห์ไปเรื่อยอ่ะยังไม่พร้อมที่จะหยุดที่ใครนะคะ ส่วนในเรื่องของสุขภาพนะคะ ระมัดระวังในเรื่องของอุบัติเหตุการลื่นการหกล้มด้วยนะคะ สามดาบนะคะ สามดาบขึ้นมานี่อาจจะมีในเรื่องของคำพูดนะคะนะ ที่ทิ่มแทงเสียบแทงจิตใจกันเกิดขึ้นในวันนี้นะคะ หรืออาจจะมีเรื่องที่แบบให้ต้องเรารู้สึกว่าตกใจนะคะนะ สิ่งที่เราไม่คาดคิดนะคะ อาจจะเกิดขึ้นได้นะ สามดาบเห็นไหมคะ มันเป็นในลักษณะของฟ้าแลบเนาะ เพราะฉะนั้นอาจจะมีเรื่องตกอกตกใจ หรือว่าปัญหาเก่าๆ ปัญหาซ้ำๆ ปัญหาเดิมๆนั่นแหละ มันเกิดขึ้นอีกละ มันมาอีกละนะ จะอารมณ์อยู่ประมาณนี้นะคะ ยังไงก็ให้คิดบวกให้คิดดีให้สร้างกำลังใจที่ดีให้กับตัวเองก็แล้วกันนะคะ ส่วนใครที่ชอบเสี่ยงโชคระวังมันจะเฉียดด้วยนะ สามดาบ มันจะเฉียดนะคะ ถ้าเป็นตัวเลขจากหน้าไพ่มีเลขหนึ่ง มีเลขศูนย์ มีเลขศูนย์ และเลขสามนะคะ สำหรับคนวันพฤหัสนะคะ ต่อไปนะคะ มาดูคนวันศุกร์กันบ้างเนาะ คนวันศุกร์ strength เลยนะ strength นี่ต้องเข้มแข็งต้องอดทน ต้องพร้อมบุกพร้อมลุยพร้อมสู้นะคะนะ ต้องควบคุม control ต้องดูแลต้องจัดการต้องวางแผนเองนะคะ ต้องลงมือไปทำทุกสิ่งทุกอย่างเองในวันนี้นะคะ รวมถึงเจ็ดเหรียญนะ เจ็ดเหรียญช่วงนี้บางคนนะคะ เรียกว่าอาจจะกำลังมองในเรื่องของการหารายได้เสริมนะคะ จะทำอะไรเพิ่มเติมดี หรืออาจจะกำลังมองในเรื่องของการลงทุนนั่นเองนะคะเจ็ดเหรียญเนาะช่วงนี้อาจจะต้องนำเงินเก็บเงินเก่านะคะนะออกมาจับจ่ายใช้สอยก่อนนะคะสิบถ้วยนะคะเพื่อเพื่อคนรักเพื่อครอบครัวนะคะสิบถ้วยนี้เรียกว่าการงานเนาะจะเกี่ยวข้องกับ คนคนเป็นกลุ่มนะคะทำงานเป็นกลุ่มทำงานเป็นทีมนะคะหรือบางคนมีดวงของการเดินทางไปติดต่อนะคะกับลูกค้านอกสถานที่เดินทางไปในสถานที่กลุ่มฝูงชนนะคะเรียกว่าการงานค่อนข้างจะยุ่งวุ่นวายเลยทีเดียวนะคะนะแต่ก็ผ่านพ้นไปได้ด้วยดีนะคะนะเรียกว่าไม่เกินความสามารถของชาววันศุกร์นะคะส่วนการเงินเหมือนที่หมอฟ้าบอกนะคนวันศุกร์กินเก่งทานเก่งนะคะนะเพื่อความสุขของครอบครัวของคนที่เรารักนะคะนะการเงินเรียกว่าเอาตัวรอดได้ค่ะส่วนในเรื่องของความรักนะคะสิบถ้วยเป็นความรักที่ดีนะคะมีความเข้าอกเข้าใจกันดี happy สุขสันต์นะคะอาจจะมีในเรื่องของการวางแผนวางแผนนะคะจะพาครอบครัวพาคนรักไปพักผ่อนไปตากอากาศไปทานข้าวนอกบ้านนะคะ หรือบางคนถ้าโสดนี่ strength นี่ single mom นะเรียกว่าช่วงนี้อาจจะยังโสดต่อไปก่อนนะคะหรือบางคนอยู่ในสถานะ single mom นะคะสุขภาพคนวันศุกร์จะเกี่ยวข้องกับการปวดหลังปวดกระดูกสันหลังความดันไมเกรนนะคะ บทสรุปของไพ่นะ The Lover นะคะ คนวันศุกร์นะ ไกล่เกลี่ยเคลียร์ปัญหาได้นะคะ ในวันนี้จะมีช่องทาง มีลู่ทาง มีสิ่งดีๆเกิดขึ้น จะได้รับข่าวดี การทำงานเป็นกลุ่มเป็นทีม ได้รับความร่วมมือจากคนรอบข้างเป็นอย่างดีนะคะ สิ่งที่รอคอย สิ่งที่คาดหวังเอาไว้ มีโอกาสที่จะประสบผลสำเร็จได้ค่ะ ส่วนใครที่ชอบในเรื่องของการเสี่ยงโชคนะ ตัวเลขจากทะเบียนรถนะคะ จะให้โชค หรือตัวเลขจากเพื่อนร่วมงานนะคะนะ จากคนรักนะคะ ถ้าเป็นตัวเลขจากหน้าไพ่นะคะ มีเลขแปด มีเลขเจ็ด มีเลขศูนย์ และเลขหกนะคะ สำหรับคนวันศุกร์นะคะ ต่อไปนะคะ มาดูคนวันเสาร์กันบ้างนะคะ มาดูนะคะ คนวันเสาร์ได้ไพ่อะไรกันบ้าง สองถ้วย สองถ้วยได้เพื่อนที่ดี ได้มิตรที่ดีนะคะ จะมีช่องทาง มีลู่ทาง มีสิ่งดีๆเกิดขึ้น มีคนหยิบยื่นโอกาสที่ดีมาให้นะคะ ในวันนี้ The Star นะคะ เป็นเรียกว่าคนวันเสาร์เนี่ยเป็นคนที่รักสวยรักงามนะ โลกส่วนตัวสูงนะคะนะ ชอบอยู่บ้านนะคะ บางคนทำงานอยู่กับบ้านนะคะนะ เอ่อ work from home ก็ได้นะคะนะ หรือบางคนนะคะ ช่วงนี้เนาะ The Star นะคะนะ บางคนอาจจะเป็นที่รู้จักนับหน้าถือตากับคนรอบข้างนะคะ หรือคนวันเสาร์อาจจะกำลังมีในเรื่องของการที่แบบ ตกแต่งบ้านใหม่ ซื้อข้าวของเข้าบ้านใหม่นะคะนะ อัศวินเหรียญนะคะ จะเกี่ยวข้องกับการเล่นหุ้นการลงทุนนะคะ ไม่ว่าจะทำอะไรนะคะ มีความเสี่ยงสูงนะคะ ในช่วงนี้ต้องศึกษาหาข้อมูลให้ดีก่อนเนาะ การงานนะคะ เรียกว่าเป็นไปในทิศทางที่ดีนะคะ ยังมีความมั่นคงดีนะคะ เอ่อ การทำงานเป็นกลุ่มเป็นทีมก็จะได้รับความร่วมมือเป็นอย่างดีนะคะ หรือใครบางคนอาจจะมีในเรื่องของการวางแผนวางแผนนะคะ คิดอยากจะทำงานโครงการต่อไป คิดจะเอ่อวางแผนในเรื่องของไอเดียใหม่ๆเกิดขึ้นในช่วงนี้ก็ได้ด้วยนะคะการเงินนะคะ คนวันเสาร์นะ มีโชคลาภเข้ามานะคะ อัศวินเหรียญมีโชคก้อนใหญ่เข้ามา หรือใครที่รอเงินก้อนใหญ่นะคะ ใครที่ติดต่อแบงก์ติดต่อธนาคารทำบัตรเครดิตจะได้รับข่าวดีนะคะ หรือใครบางคนช่วงนี้การเงินนะ อาจจะกำลัง เอ่อ อยากจะได้เงินสักก้อนหนึ่งมาลงทุนนะคะ มาต่อเติมนะคะ ที่อยู่ที่อาศัยมาทำบ้านนะคะ มาซ่อมแซมกิจการร้านค้านะคะ เอ่อ ก็เรียกว่าจะได้รับข่าวดีด้วยนะคะนะ ถ้าในเรื่องของความรักนะคะ สองถ้วยเป็นความรักที่ดีนะ แฮปปี้สุขสันต์มีความสุขดีนะคะ ถึงแม้ว่าบางครั้งอาจจะดูห่างเหินหมางเมินกันไปบ้างนะคะ ส่วนคนโสดนะคะ ช่วงนี้หมอฟ้าอยากจะบอกว่าโสดยาวๆไปก่อนนะ คนโสดน่ะนะคะ The Star โสดสวยรวยมีตังนะคะนะ บางครั้งไม่ค่อยเปิดใจให้กับใครนะคะ ส่วนในเรื่องของสุขภาพนะคะ คนวันเสาร์มักจะมีปัญหาในเรื่องของเอ่อน่องหน้าแข้งนะคะ กล้ามเนื้ออักเสบนะคะ การเป็นตะคริว การเป็นเหน็บชาด้วยนะคะ สี่ไม้เท้า สี่ไม้เท้าเห็นไหม ชาววันเสาร์นะ ชอบอยู่กับบ้าน ทำงานอยู่กับบ้านนะคะนะ work from home นะคะนะ ทำอะไรที่แบบเดิมๆนั่นแหละนะคะนะ ทำอะไรที่มันซ้ำๆเดิมๆนะคะนะ เรียกว่าการงานยังมีความมั่นคงดีนะคะนะ รวมถึงสี่ไม้เท้าเนี่ย แฮปปี้สุขสันต์มีความสุขนะคะ สิ่งที่คาดหวังสิ่งที่รอคอยจะประสบผลสำเร็จได้ค่ะ ใครที่ชอบเสี่ยงโชคนะ ตัวเลขจากทะเบียนรถ ตัวเลขจากบ้านเลขที่นะคะ ถ้าเป็นตัวเลขจากหน้าไพ่มีเลขสอง มีเลขเจ็ด มีเลขหก และเลขสี่นะคะสำหรับชาววันเสาร์นะคะ ก็จบลงแล้วนะคะสำหรับการอ่านดวงของคนทั้งเจ็ดวันนะคะ ฝากติดตามคลิปต่อๆไปกันด้วยนะคะสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ